เต้นกันใหญ่เลย โอ้ มาแรงแบบนี้เพื่อนบ้านเนี่ยสู้ไม่ไหวแน่ๆเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยนี่ เพื่อนบ้านยอมแพ้เลยเด้อท่านผู้ชมเลย ดู เรือดินเนอร์ลำนี้ก็จะเป็นของ ไวออคิดท่านผู้ชมโอ้ เต้นกันใหญ่เลย โอ้ เต้นกันเยอะมากเลยท่านผู้ชมโอ้ย แล้วก็มาดูเมริเดียท่านผู้ชมเมริเดีย วันนี้ก็ ไม่เต้นเท่าไหร่ท่านผู้ชม เมริเดียเมริเดีย เต้นอยู่นิดหน่อย อันนี้เมริเดียลำเล็กท่านผู้ชมเต้นจบแล้ว อาปาจาปาเจท่านผู้ชม ตอนนี้ต่างชาติที่มาเที่ยวเรือประเทศไทยเริ่มทยอยขึ้นมาแล้ว อุ้ยเรือโยกเรือโยก ฝรั่งท่านผู้ชมฝรั่งแต่งตัวน่ารักมาก อ๋อกายบันไดอันเดียวเนาะ นี่แหละเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยฝรั่งต่างชาติ ชอบใจมากๆ ประเทศไทยแรงมากๆการเที่ยวไทย ดูจากการเที่ยวเรือเนี่ย ก็เห็นเด่นชัดมากเยอะมากเลย โอ้โห โอ้โห มาแรงแบบนี้เพื่อนบ้านเนี่ยสู้ไม่ไหวแน่ๆเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยนี่ เพื่อนบ้านยอมแพ้เลยเด้อท่านผู้ชมเลย ดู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  อันนี้ฝรั่งคนอินเดียเนาะ ผิวขาว นี่ก็คนอินเดียมายืนดูนะ อันนี้คนอินเดียท่านผู้ชมนี่ กลุ่มนี้แก๊งนี้เป็นคนอินเดีย คนอินเดียเนี่ยก็เที่ยวไทยเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่จะเห็นคนอินเดียเยอะกว่าประเทศอื่น ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาจากเรือดินเนอร์แล้วท่านผู้ชมนี่กำลังเริ่มเดินขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเห็นมืดๆแน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
妈妈，我们要从你们船出去。
นี่น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ
买下来。
เขาเว้าจังได๋เด้อท่านผู้ชมเด้อ ไม่เชลา ไม่เชลา เยอะมากๆ เมริเดียนี่ท่านผู้ชม เจ้ามาเที่ยวกัน โอ้โห เขาเจ้าเดินขึ้นมาแล้ว เดินมาไกลเขยไทยแท้ท่านผู้ชม เขาเจ้ามาเที่ยวกัน อันนี้จะเป็นฝรั่งเนาะ ประเทศใด อินโดนีเซียหรือเปล่า นาตาลี นาตาลี <laughs> เขาเว้าภาษาหยังเนาะ อันนี้จะเป็นคนฝรั่ง เขาเจ้าถ่ายรูปกันใหญ่เลยท่านผู้ชม สุดยอดมากๆ มาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยนี่ เจ้าก็ถ่ายรูปกันเลย อันนี้จะเป็นคนอินเดียเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ แล้วก็ขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ